เธอนางงามเคมโบกับนางงามลาวมิสคอสโมนะเธอเขาเมาไทยฉ่ำเลยว่าไทยไปแย่งพระแก้วมรกตมาจากพวกเขา เนี่ยเมากันฉ่ำเลยนางงามแต่ก็คงไม่รู้ประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปนะว่าแต่ดั้งแต่เดิมพระแก้วมรกตเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะเดิมทีพระแก้วมรกตอะเธอพบเจอครั้งแรกที่จังหวัดเชียงรายแต่ตอนนั้นน่ะไม่มีประเทศไม่มีจังหวัดอะไรหรอกก็คืออาณาจักรล้านนาศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาอยู่ที่เชียงใหม่นะแต่ว่าเชียงรายลำปางย่านนั้นนะก็คืออยู่ในอาณาจักรของล้านนาพอเชียงใหม่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาพอรู้ว่าเชียงรายพบเจอพระแก้วมรกตก็จะนำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่เชียงใหม่แต่ปรากฏว่าระหว่างทางที่จะไปเชียงใหม่กับไปลำปางมันมีทางแยกเธอ ช้างที่นำพาพระแก้วมรกตไม่ยอมไปเชียงใหม่จะไปลำปางนะทำยังไงก็ไม่ไปสุดท้ายก็เลยไปประดิษฐานที่ลำปางเธอส่วนทางด้านเชียงใหม่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของล้านนาทำไมยอมก็ทุกอย่างเนี่ยก็คืออาณาจักรของเขาเขาถือว่าในเมื่อนะพระแก้วมรกตเลือกที่จะไปประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ณลำปางก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงก็เป็นอาณาจักรของล้านนาอยู่แล้วนะจ๊ะพอถึงยุคนึงก็จะมีเจ้าอีกองค์หนึ่งนะคะจะไปครองเมืองที่หลวงพระบางนะจ๊ะก็คืออาณาจักรล้านนาทั้งแถบอะเธอก็อยากจะนำพระแก้วมรกตนะไปประดิษฐานที่นู่นนะอยากจะให้คนฝั่งนู้นน่ะได้กราบไหว้บ้างซึ่งก็ธรรมดาเพราะว่าพระแก้วมรกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรล้านนานะจะไปอยู่ที่หลวงพระบางซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาก็ไม่แปลกใช่ไหมก็คือแบบเขาเวียนกันนะเธอนะแล้วพอถึงยุคของพระเจ้าตากพระเจ้าตากนะตอนนั้นก็แบบยิ่งใหญ่อะเธอให้รัชกาลที่หนึ่งอะไปตีเวียงจันทร์นะเธออย่ามองว่าประหลาดว่าไทยไปรังแกคือสมัยก่อนนะเขาก็ตีกันมาอย่างเงี้ยตลอดใครเข้มแข็งกว่าก็จะตีอย่างเงี้ยธรรมดานะอย่ามองว่าไทยไปรังแกลาวคือมันเป็นธรรมดาอาณาจักรล้านนาเพื่อจะมาเป็นอาณาจักรล้านนาที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องไปตีตีตีเชียงรายเชียงใหม่นี่แหละตีเวียงจันทร์ก็ตีอย่างนี้แหละเธอจนมันเป็นอาณาจักรของตัวเองอะแล้วตอนนี้พอถึงยุคของพระเจ้าตากสินนะพระเจ้าตากก็ให้รัชกาลที่1นะจ๊ะไปตีเวียงจันทร์นะจ๊ะและสมัยก่อนอ่ะเมื่อตีเมืองได้สำเร็จแล้วอ่ะเขาก็จะนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของเมืองนั้นกลับบ้านด้วยนะนั่นก็คือพระแก้วมรกตก็เลยได้มาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครจนถึงปัจจุบันนี้นะจ๊ะแต่ตามประวัติศาสตร์แล้ว ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขมรเธอมีเอี่ยวอะไรอะสารแหน่